น้ำโขงมันจะเป็นสีขุ่นนี่แหละแต่น้ำมันใสหมดอ่ะเนาะ ไอเดียมันก็เป็นสองสีป่ะนี่แม่เนี่ยเนาะ มันตัดกันหนาวแล้วมันมันขุ่นเนี่ยจักหน่อยป่ะเนี่ย น้ำบ่ไหลน้ำเออน้ำไหลลงมาทางผุนทางเหนือเหนือกัน นี่ครับมันบ่เห็น ตัดกันปานใด ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ไทยคือกันเด้เนาะ
ฝั่งนี้ก็ไทย
ฝั่งพุ่นยังลาวเนาะ พุ่นทางพุ่นลาว ตัวนี้นี่ไทย ไทยอยู่ แม่นบ่ล่ะ <laughs> แม่นแม่นแล้วแม่นนะเพราะว่าเรือข้ามฝั่งมันมีธงไทยอยู่บัดนั้นเนาะ
ไทยเพราะว่า
ข้ามมาจากฝั่งนั้นฝั่งลาวแม่นอยู่ดอก ฝั่งนี้ฝั่งไทยเรา แต่ที่จริงก็ว่าน้ำน้ำโขงมันมันสีขุ่นแต่อันนี้น้ำมันบกบ่เนาะมันเลยเป็นสีนี้เนาะ
น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อยมันมันบ่แม่นน้ำหลาย
น้ำมันบ่ไหล
แม่น
มันไหลค่อย
เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะข้างในเนาะมีแต่หิน
คันแม่นเฮ็ดได้ไปปลูกผักปลูกหญ้านี่สิคักนั่นน่ะเนาะอันนั้น
แถวพวกหนองคายเด้น้ำมันลดเขาก็ ปลูกผักในขอบตลิ่งพวกนี้เขาลงไปปลูกในสันก็มีเดะ
แม่นต้องหม้องนั้นเด้อ
นี่ครับน้ำโขงน้ำโขงปีนี้ใส น้ำมูลขุ่นครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปช่องช่องเม็ก เป็นสถานีต่อไปครับ ครับบรรยากาศอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อีสานเรื่อยเปื่อยครับ ไปกันแล้วครับมื้อนี้ครับบ๊ายบายครับ